อันนี้คือปางสองพี่น้องที่เราไป จากนี้เดี๋ยวเราจะเดินไป เอ่อ เขาข้างในกัน เรียกเขาข้างในเพราะว่าอยู่ตัวเมืองชั้นใน ปะ เดินไปเลย
แล้วก็ดูเหมือนเป็นภูเขา
ใช่ไหม เขาเรียก เขาเรียกว่าเป็นเขา เขาเรียกเขาข้างในเพราะมันเหมือนภูเขาใช่ใช่ไหม อันนี้ไม่ได้เดาใช่ไหม
เมื่อกี้คนขับรถเขาบอกว่า และที่ดูเหมือนเป็นภูเขานั่น
อ๋อ เฮ้ย ภรรยาตั้งใจฟังจังเลย
ใช่
จะว่าไปก็มีความดูคล้ายนะเหมือนกันนะ ดูคล้ายปรางสามยอดที่ลพบุรี ที่มีลิงเยอะๆ
อ๋อนะ
อืม ที่ลิงดุๆ
อืม
โอ้นู่นไงนู่น นู่นนู่น นี่เดินไปตามแผ่นอันนั้นน่ะไปอยู่
อ้าว นี่ก็สระน้ำโบราณเหมือนกัน
อืม
สระน้ำเยอะ อันนี้น่าจะเหมือนที่อาจารย์วีระบอก ก็จะมีความเป็นแบบ
สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ
ทาง สี่เหลี่ยมจัตุรัส
อืม
ทางขอมทางอะไร
อืม
ตรงนั้นที่มองไกลๆ นั่นเขาข้างใน ปะ
แต่ไม่รู้ว่าหน้าร้อนนี่น้ำตรงนี้จะแห้งป่ะเนาะ
ไม่น่ารอด <laughs> ถ้าดูจากตรงนี้แล้วนะ
นะ อืม
แต่น้ำใสนะ
อืม
ถ้าดูตอนนี้เป็นแบบนี้ ตอน ตอนหน้าร้อนไม่น่ารอดแล้วแหละ ปะ ก็ เมื่อสักครู่ตอนเดินเข้ามาก็ เอ่อ คนที่เคยมาก็บอกว่าเปลี่ยนไปเยอะ คาดว่าตอนนี้มาแล้วเดี๋ยวอีกสักห้าปีสิบปีหลังจากที่ทุกอย่างขึ้นทะเบียนมรดกโลกมีงบมีอะไรเข้ามาแล้วก็คงจะเปลี่ยนไปพอสมควร อาจจะเหมือนสุโขทัยหรืออาจจะเหมือน เอ่อ อยุธยา ก็ดูเป็นเรื่องที่ดีเนาะ มีอะไรทำให้แบบเกิดความรู้สึกอยากท่องเที่ยวเชิงโบราณคดีโบราณสถานเอ๊ะอันนี้
เฮ้ย มดอะไรไม่รู้อ่ะ
นั่นสิ
นี่ระวังนะ
สงสัยเหมือนกันเมื่อกี้
ตัวใหญ่มาก
อืม อันนั้นยังไม่ใช่มดนะ
อืม
อ่ะ อันนี้ นี่คือเขาคลังใน โอ้โห ดูต้นไม้ต้นนี้
อืมนั่นสิ
โอ้โห
เอามาทำเป็นชิงช้าได้เลยอ่ะ
อืม เมื่อกี้ตรงทางเข้าก็มีคนผูกชิงช้าไว้ต้นเบ้อเร่อเลยนะ
อืม
อันนี้ก็มีการตั้ง อันนี้ไม่รู้ว่าของเดิมเคยมีโครงสร้างแล้วมันนั่นไปหรือว่าเป็นลักษณะการตั้งปกติ
อันนี้ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนอาจจะเป็นแบบเจดีย์สูงๆใหญ่ๆเลยหรือเปล่านะ
ใช่ แต่ก่อนเป็นเหมือนพีระมิด
อ้าวเหรอ
ใช่
อืม
ตัวเขาข้างนอกก็เหมือนกัน
อืม
ว้าว ดูต้นไม้ต้นนั้นสิ
อืม
สวยมาก
นะเขาบอกว่าให้
อ๋อ นี่ไงที่บอกว่ามีไกด์ จะมีคนอธิบาย เขาบอกว่าให้ดูอะไรนะ ยักษ์
ดูหน้ามีหน้าอะไรบ้างอะไรบ้าง
ใช่ ทางขึ้นอยู่ตรงนี้
อ๋อไปดูหน้าก่อนนะต้นอะไรอ่ะ
สวอง
สุวอง
สมอตีนเป็ด
โหต้นใหญ่มากไม่รู้กี่ร้อยปี
ชื่ออื่นๆคือ ตีนนก สวองหิน สมอตีนเป็ด สมอหลวง
แต่เหมือนมีสองต้นนะ
สมอหม
เหมือนต้นหนึ่งมาพันอีกต้นหนึ่ง
น่าจะเป็นสองต้นโขบกันอยู่เนาะ
ใช่ไหม
น่าจะนะ แล้วก็ใบแผ่ไปเยอะมาก
อืม
ปะอ๋อ นี่ไงที่บอกว่าเป็นหน้า
อืม
เต็มไปหมด อย่าพึ่งนะ อ่ะ ไปยืนหน่อย เดี๋ยวไม่มีรูป เถิบเข้ามาตรงซ้ายมือ อ่ะ โอเค อ่ะ ถอนแมสหน่อย หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ไม่เป็นไร
เซลฟี่เหรอ
หนึ่ง สอง โถดูแล้วเล็กเลย อ่ะ ถ่ายให้หน่อย
เอานะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
ได้ นี่ได้
หน้าคนหน้าลิงหน้าสิงโตหน้าช้างแล้วก็หน้าควายนะคะ
อ่า
อ้าว
นี่คือกำลังบอกโพยใช่ไหม
ใช่ ไหนลองดูซิหน้าคน
คนลิงช้างสิงโตควาย
ไหนอะ
นี่
มีหน้าตรงนี้เหรอหรือหน้าตรงนี้
ไม่รู้ แล้วตรงนั้นขอบนั้นคืออะไรนอก
เนาะ ดูเด่นขึ้นมาเลย หรือว่าต้องไปดูตรงโน้นก็ไม่รู้ ตอนนี้บ้านหน้าคนอ่ะ
อ๋อ น่าจะนะ
หรือจะตายอยู่แล้ว น่าจะตรงโน้นมั้งจ้ะ
ค่ะเรียกว่าสถูปเขาคลังในนะคะ เขาคลังในนี้นะคะ เป็นสถูปเจดีย์ในศิลปะทวารวดีศาสนาพุทธ ซึ่งเหลือแค่ฐานเท่านั้น ส่วนยอดนั้นพังทลายลงหมดแล้ว ก่อด้วยศิลาแลงทึบตันหมดเลยนะคะ เหตุที่เรียกว่าเขาคลังใน เพราะว่าชาวบ้านเป็นคนเรียกขานกันขึ้นนะคะ ชาวบ้านเป็นคนพบเห็น เพราะเกิดจากกาลเวลาดินสิ่งต่างๆ ก็เลยมาปิดปกคลุมเอาไว้ มีต้นไม้ทั้งเล็กทั้งใหญ่เกิดขึ้นเต็มไปหมด ชาวบ้านเชื่อเป็นภูเขาเก็บสมบัติของคนในอดีต เชื่อว่าข้างในอาจจะมีแก้วแหวนเงินทองฝังอยู่ข้างในก็เลยเรียกว่าเขาคลังใน แต่เมื่อได้งบประมาณในการขุดแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะคะ ตัดต้นไม้ออกขุดลอกดินออกก็จะพบสถูปเจดีย์ที่ก่อด้วยศิลาแลงทึบตันหมดเลย ข้างในไม่ได้มีสมบัติแก้วแหวนเงินทองตามความเชื่อของชาวบ้านไม่มีนะคะ เป็นสถูปเจดีย์ซึ่งเหลือแค่ฐาน
อ๋อนี่ไงคน
ส่วนยอดพังทลายลงหมดแล้ว แต่ที่เด่นรอบฐานจะพบประติมากรรมคนแคระปูนปั้นค่ะ
อันนี้ลิง
ปั้นขึ้นเพื่อมีหน้าที่คอยยืนแบกค้ำจุน คอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไม่ให้สิ่งชั่วร้ายทำลายโบราณสถานได้
ถ้างั้นก็ต้องบังเสาเหมือนกันเออ
คนแคระเมืองศรีเทพมีหลากหลายใบหน้า หน้าคน หน้าสิงห์ หน้าวัว หน้าช้างหน้าควายก็มี
หน้าสิง
หนึ่งสองสาม
นะคะแต่ที่เมืองโบราณอื่นในประเทศไทยก็มีสถูปเจดีย์มีคนแคระรอบฐานเหมือนกัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
แต่ของเขานั้นมีคนแคระแค่หน้าคนนะคะ
อ๋อเป็นคนแคระ
แต่ของศรีเทพมีคนแคระหลากหลายใบหน้า
โหเมฆสวยมากเลย
เราก็เลยนำมาเป็นสัญลักษณ์ของเมืองศรีเทพนั่นเองนะคะ
เอาเมฆ ไม่เห็น
ไหนคือคนแคระ
ก็ดูมีความเกี่ยวโยงกับนั่นเหมือนกันหรือเปล่า
ใคร
เหมือนความเชื่อแบบ รามเกียรติ์อะ
อืม
ที่ว่าเป็นอะไรนนทก
อืมเนี่ยหน้าวัวปะ อืม
ที่ว่านนทกหรืออะไรอะที่ เป็นยักษ์แบกเขาพระวิหาร
อื ม
ตรงนี้จริงๆเขาก็อาจจะคิดว่า มันไม่ใช่เขาแต่มันคือเอ้ยมันไม่ใช่สถูปเจดีย์แต่มันคือเขาพระวิหารอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม สร้างเป็นภูเขาเหรอ
อืมเพราะว่า ถ้าตามความเชื่อของพวกกลุ่ม พราหมณ์ก็จะบอกว่าพราหมณ์หรือฮินดูนะ
อืม อืมทำไมล่ะ
ก็จะบอกว่าเป็น เอ่อ อะไรนะ ที่บอกว่าตัว ที่บอกว่าตัวเอ่อเขาพระวิหารเอ้ยเขาชื่ออะไรเขาพระสุเมรุ
อืม
เขาพระสุเมรุเป็นอะไรนะศูนย์กลางของจักรวาล
อืม
อืมอ๋อนี่ก็จะใกล้ๆหน่อย ตรงนี้น่าจะมีการบูรณะละมั้ง ส่วนตรงนี้เขาคงป้องกันไม่ให้คนขึ้น
ใช่ ตรงไหนที่เป็นแบบนี้เขาก็เออปล่อยแต่ตรงไหนที่แบบมีลวดลายเขาสร้าง
อ๋อ สีก็คนละสีเนาะ
อืม
ก็คงมีการ อ่าแต่ดูสิ ไม่ทรุดเลยนี่ <laughs>
หินก้อนนี้ก้อนใหญ่
อืม ตัวนี้เหมือนไม่ใช่ศิลาแลงเนาะ
อืม
ปูนหรือเปล่า
นะ บูรณะเหรอ
คิดว่านะ อย่างตรงนั้นน่ะ
อืม
เห็นไหมตรงนั้นดูแบบ พังแล้วก็ ใช่ไหม
อืม
ปกติต้องเอียงลง
อืมอืม
อืม ตอนนี้เหมือนแบตมันกำลังร้องว่า มันกำลังจะตายแล้วตอนนี้แบตเหลือสามสิบห้าแล้ว
ไปเราจบที่เขาคลังในกันละเดี๋ยวเราไป ปางสีเทพกัน
ปางสีเทพ
เอออันนั้นมีเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้มันกลม
นั่นไง
ๆธรรมจักรเหรอหรืออะไร
เอ๊ะ แต่ถ้าธรรมจักรก็เป็นของพุทธนี่นะ
อ๋อ
ปะ
ไป
เดี๋ยวไปดูที่ธรรมจักรหรือเปล่า แต่ก็ดูเหมือนธรรมจักรเนอะ
อืม นี่ไงเราจะดูจากมุมมองไปนะ
ยืนนะ โอ้โห ต้องถอดแว่นตลอดครับ
อ่าแน่นอน อันนี้แว่นตัดแสงเฉย
ถอดแว่นแล้วก็ถอดแมสด้วยครับ <chuckles> เดี๋ยวจะถอดแล้ว
ๆอันนี้อีกมุมหนึ่งของ เขาคลังใน
อืม
ถ้ามุมนี้จะเห็นแบบว่าเหมือนเป็นทางเดินขึ้นไป ได้
อืม
ก็ไม่แน่นะ สมัยก่อนเขาอาจจะมีอะไรให้ขึ้นไปสักการะหรือเปล่ามันเป็นทางขึ้นไป
อื ม นี่หมอหลินศิษย์หมอช้างหรือเปล่าเนี่ย โหต้นไม้เขาขึ้นได้แบบสมมาตรมาก
แล้วก็ หมอเดา อืม
ขึ้น ดูต้นไม้ที่นี่สิ ขึ้นตรงแทบทุกต้นเลย
อืม ต้องระวังหินนะ
ส่วนตรงนี้ก็น่าจะทำขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวไปดูว่าตรงนั้นคืออะไร
มีทางลงแล้วเปล่า
นั่นสิ อ๋อ ทางลงอยู่นะ ซึ่งดูจากสภาพเขาตอนนี้ก็ไม่ควรจะโดด <laughs> ทั้งกล้องทั้งมือถือ มือถือหยิบออกมาถ่ายรูปบ้าง กล้องยังไม่ได้หยิบออกมาเลย สาเหตุดูแล้วน่าจะเพราะชอบอัพบน YouTube เดี๋ยวเราจะสร้าง
อืม
Digital Footprint เพราะว่ามันอัพฟรี
อืมอันนี้เป็นอะไรหรือเปล่า อ๋อเป็นป้ายบอกว่าเขาคลังใน
โบราณสถานเขาคลังใน
วัดในพระพุทธศาสนานะ
ถ้าตรงนี้เป็นวัดในพระพุทธศาสนา อ่ะ ตรงนั้นก็ทำมาจากชัดเจน
อืม
เอานี่ไง โบราณสถานเขาคลังใน
อืม
นี่มีพระพุทธรูปโพธิสัตว์ พบที่เขาคลังใน
อืม
แต่ก็อาจจะเป็นความเชื่อแบบปนๆกันหรือเปล่า
เนาะ
อย่างวัดพระแก้วก็เป็นวัดของพุทธก็ยังมี
อืม
ยักษ์แบกพระอุโบสถเลย
นะ
อ๋อ ใช่ใช่ ธรรมจักรนี้อาจารย์วีระเคยพูด
อืม
ว่า แสดงให้เห็นว่าเป็นแบบนั้น อ่ะ ภรรยาเข้าไปยืนหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว อยากอ่านธรรมจักร อ๋อ
ธรรมจักระ
อันนี้เขาบูรณะเนาะ
ต้องมีการบูรณะกันบ้าง
อืม ตรงนี้ก็เป็นจะเป็นเหล็ก ไอ้นี่ไว้
ก็ต้องกันการกัดเซาะเนาะ
อืมข้างหลังก็จะมีอะไรแบบมีเหล็ก
ธรรมจักรอาจารย์วีระเคยบอกว่าเป็น เอ่อ ตัวแทนของพระพุทธเจ้าในตอนที่ พระพุทธเจ้า ดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว หลังๆก็คง แปลงความเชื่อ แล้วก็สร้างเป็นพระพุทธรูปขึ้นมาแทน ซึ่งปกติก็น่าจะผิดตามหลัก
อ๋อนี่ไง ถ้าตามวัฒนธรรมทวารวดีไม่ได้ตั้งอยู่โดดเดี่ยว แต่จะถูกจัดวางไว้กับองค์ประกอบอื่นๆด้วย เช่นเสาธรรมจักร แท่นรองธรรมจักร รวมเรียกว่าธรรมจักรสตัมภะ นอกจากนี้ยังมีการตั้งประติมากรรม กวางหมอบ
กวางหมอบ
ไว้คู่กับธรรมจักรสตัมภะอีกด้วย อืม จริงๆก็มีกวางหมอบด้วยเนาะ
เนาะ นั่นจะเคยเห็นนะ
เหรอ
หลายๆที่
โอ้ อันนี้อายุประมาณพันสี่ถึงพันเอ๊ะ
พัน พันหนึ่งถึงพันสี่
เออพันหนึ่งถึงพันสี่
ก็คือตาม half life เนาะ
อืม
ปึ๊บ
โอ้
จากตรงนี้ ไม่มีรูปก็ขอมีรูปนิดนึง หมุนมา
คนสมัยก่อนเก่งเนาะ
ตัวนี้คือธรรมจักร ข้างหลังคือเขาคลังใน ส่วนนี้ภรรยาผม ภรรยาไม่ถอดแว่น หรือภรรยาไม่ถอดแมส ก็ถ้าไม่ถอดแมสภรรยาก็ไม่เข้ากล้องนะครับ
อ่ะปิดเลย ปิดนะ ลุก